เลยเนี่ย กำไรแล้วครับคุณผู้ชม ถึงหมื่นปะเนี่ยโอ้ยวายมาอีกสามตัว หลอมๆจัด ช็อตนี้สองพันหนึ่งขอขอสักหมื่นหนึ่งวันเนี้ย โอ้ยแตกสวยจัดตัวคูณ เออ คูณสี่สิบเอ็ดครับช็อตนี้แตกเท่าไหร่คุณผู้ชม ห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bubble ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Gladiator's Glory นะคุณผู้ชมเป็นเกมของค่าย พี จี Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาครับคุณผู้ชม วันนี้พกทุนมาหนึ่งร้อยบาท เราจะมา ตามล่าหา scatter กันครับวันนี้ อ่ะ bet สามบาทเริ่มเลยคุณผู้ชม โอ้โหแล้วมาถึง มาถึงก็เข้าสวยเลยครับ มาถึงก็เข้าสวยเลยคุณผู้ชม ช็อต feel จัด อย่างนี้ก็ <coughs> ไม่ต้องตามหาแล้วครับซื้อไปเลยดีกว่า ไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า จะปังหรือจะพัง สามตัวครับสิบครั้ง ไป เสือเข้าอย่างสวย แล้วโอ้โหวายอยู่ไกลเกิน ช็อตนี้แล้วโอ้โหต่อช็อตนี้อย่างสวยคุณผู้ชม แต่ไม่มีตัวคูณนะดิ โหถ้ามีคูณนะผมบอกเลยยับยับครับช็อตนี้วายเข้าเป็นคูณสองฮะแล้ว ไม่ไหลด้วย จะคุ้มไหมเนี่ยรอบนี้ มีคูณสองแล้ววายเข้าอีกเป็นคูณ คูณเจ็ดแล้วตอนนี้โหแล้ววายมาอีกสองตัวโห ไม่แตกอะ วายมาอีกสองตัวแต่มันไม่แตก อะไรวะ วายเข้าสองตัวอุ้ยสวยครับแล้วเข้าอีกตัวหนึ่งสวย คูณสิบแปดแล้วตอนนี้ กำไรแล้วฮะ โหวายสองตัวด้วย คูณสิบสวยจัด แล้วไหลช็อตนี้ไหลครับ ไหลต่อยาวๆคุณผู้ชม คูณยี่สิบแปด สองพันหนึ่ง เอาเรื่อง ซื้อรอบเดียวคือแบบ เอาอยู่เลยคุณผู้ชม อุ้ย สองพันห้า กำไร สองพัน กว่าครับ เอาเรื่อง เดี๋ยวนะ เบ็ดสามสิบ ถ้าเบ็ดสามสิบมันซื้อ สองพัน ใช่ไหม ตอนนี้ผมมีอยู่ สองพันเจ็ด ถ้าซื้อเบ็ดสามสิบ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถ้า ถ้าผมเล่นเสีย โหแม่ง แต่ แต่ถ้ามันได้ก็คือแบบเป็นหมื่นเลยนะคุณผู้ชม เอาไง ป่ะ ลุยเลย ใจถึงอยู่แล้วผมอะ สามตัว ขอสี่ตัวมา โหเลยไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ นิดเดียว สิบครั้ง อุ้ย มาถึงวายเข้าสวยครับ คูณห้าร้อยห้าสิบมาแล้ว แล้วไหลสิบ โหวายไม่เข้า วายสองตัวช็อตนี้คูณห้า แต่มันไม่ไหลให้ผมมาดิ เจ็ดร้อยยี่สิบ เริ่มมาแล้วคุณผู้ชมเริ่มมาแล้วฮะ รองเท้าเข้าสวยครับ แล้ววายเข้าต่อคูณสอง แปดร้อยสี่สิบหกบาท มามามาเริ่มได้แล้วคุณผู้ชมเริ่มได้แล้วโอ้ยวายสี่ตัวครับช็อตนี้คูณเท่าไหร่ คูณยี่สิบห้า เก้าสิบคูณยี่สิบห้า สองพันโอ้โหอันนี้ ราคาเท่าตอนไอตอนที่เราซื้อเลยเนี่ย กำไรแล้วครับคุณผู้ชม ถึงหมื่นปะเนี่ยโอ้ยวายมาอีกสามตัว หลอมหลอมจัด ช็อตนี้สองพันหนึ่งโอ้โห กำไรเน้นๆแล้วถึงหมื่นปะเนี่ย ขอตัวแพงเข้าหน่อยมา แล้วไหลต่อครับ ไหลอีกเออไหลมา คูณสามสิบแปดแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ เหลืออีกทีเดียวเหลือหมุนอีกแค่ทีเดียว ขอเหอะ ขอขอสักหมื่นหนึ่งวันเนี้ย อุ้ยแตกสวยจัดตัวคูณ เออ คูณสี่สิบเอ็ดครับช็อตนี้แตกเท่าไหร่คุณผู้ชม ห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า แตกเป็นหมื่นครับ ซื้อฟรีเกมเบ็ดสามสิบ เอาเรื่องจัด หมื่นสามอ่ะคุณผู้ชมลงทุนสองพัน โอ้โหวันนี้แบบ ไม่ต้องทำอะไรแล้วหมื่นสามเหนาะๆครับคุณผู้ชมกำไรเน้นๆครับ นอนหลับฝันดีแล้วผมวันนี้ <laughs> เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ